很好吃，
像泰国的
好吃吗？
巴掌，非常好吃。
是。
Cause I can't see you anywhere. Cause I don't wanna know, I swear I should go.
ครับวันนี้ Easy Eddy ก็มาอัปเดตเนเน่นะครับ แล้วก็แพทริกและนายนะครับ ความฮอตของทั้งครูเนเน่นะครับครูพี่เนเน่โดยที่มีแฟนจีนนะครับ ก็ทำป้ายโฆษณาหรือว่าป้ายรูปโปสเตอร์ติดที่ไฮโขนะครับ ที่เป็นเกาะ โดยที่จะมีรถทั้งหมด แปดสิบ คันนะครับ ก็วิ่งรอบเกาะเลยนะครับ แฟนๆจีนก็น่าจะได้แรงบันดาลใจจากตุกๆบ้านเราที่เคยมีแฟนคลับของเนเน่นะครับ ที่สั่งทำโปสเตอร์แล้วก็ไปติดตามรถนะฮะ ก็วิ่งทำให้แฟนๆตื่นตาตื่นใจนะครับ ก็ช่วยโปรโมทให้เนเน่กับทุกๆคนได้รู้จักมากขึ้นนะครับ รวมถึงอย่างน้องแพทริกหรือนายก็เช่นกันนะครับ ก็มีแฟนจีนก็ปลื้มแล้วก็ทำร่วมกับแฟนไทยนะครับทำโปรเจกต์โดยที่ขึ้นบิลบอร์ดของทั้ง เอ็ม บี เค นะครับ แล้วก็ตามสยามเซ็นพารากอน หรือว่าแยกอโศกนะครับ ทั้งแพทริกทั้งนายนะครับเขาก็ปลื้มทั้งแทนทั้งสามคนเลยนะครับ ที่แฟนจีนเอ็นดูฮะก็แล้วก็มีภาพน่ารักน่ารักของเนเน่นะครับ ที่ไปรายการตัวเมโลดี้นะครับใช่ไหมครับ ซึ่งดูแล้วสไตลิสต์นะครับ เลือกชุดให้เนเน่แล้วก็ทำผมทรงใหม่น่ารักมากถูกใจแฟนคลับมากเลยนะฮะ แล้วก็มีของคลิปวิดีโอนะฮะของแพทริกมากับน้องนายมาฝากนะครับ โดยที่นี่น่าจะเป็นการแลกของขวัญนะครับ ตั้งแผงของขวัญของแพทริกกับพี่เขอนะครับ ก็เขามาแลกแล้วก็เลือกของขวัญดูนะครับ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักก็นี่ว่าอันไหนชอบอันไหนไม่ชอบนะฮะ โดยที่เด็กฝึกเขาก็จะมีการมาเจอกันหรือแลกเปลี่ยนอะไรกันก่อนที่จะถึง stage สุดท้าย เพราะยังไม่รู้ว่าใครจะได้อยู่หรือได้ไปนะครับ ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของเหล่าเด็กฝึกมาให้ดูนะฮะ พี่คนดื้อกัน พี่น้องคนดื้อนะฮะ เขาก็แซวนี่เป็นเสื้อจาก Vlog ใช่ไหมดูสองคนนี้ก็จะสนิทกันมากนะครับ ออกจากพี่นายก็เป็นพี่เขินนะครับ ดูถ่ายพ่อน่ารักมาก ส่วนของนายนะครับ นายก็กับมิกะ นายกับมิกะนี่ก็ <laughs> มิกะก็มาหานายนะฮะ แล้วก็มาขอบคุณเหมือนกับเอาอะไรมาให้นะฮะ <laughs> เขานับถือนายว่าเป็นคุณครูที่สอนภาษาจีนเขานะครับ เขาก็มีหนังสือที่ นาย สอนเขาตั้งแต่แรกๆนะครับ เป็นสมุดจด ซึ่งนายเห็นก็ปลื้มเลยนะครับ แล้วมิกะก็เขาชื่นชม นายมาตลอดนะครับ ในเรื่องการที่สอนภาษาจีนเขาแล้วเขารู้สึกขอบคุณ แล้วก็เขียนความประทับใจแล้วก็มาเหมือนกับพูดภาษาจีนให้อาจารย์หรือว่าคุณครูของเขาฟังนะฮะ ฉันอยากให้นายรู้ว่า ฉันขอบคุณมากจริงๆ ที่รู้จักนาย เพราะนาย ฉันจึงสามารถพูดประโยชน์ที่สมบูรณ์ได้ บางครั้งขอบคุณนายที่ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข และสบายใจ หวังว่านายก็เช่นกัน นายได้ฟังและซาบซึ้งใจมากนะครับ ก็เป็นมิตรภาพที่ดีของทั้งสองคนนะฮะ เขาบอกว่าอันดับนายเนี่ยดีมากเลยครับ แล้วเขาดีใจมากๆกับนายนะครับ แล้วก็ ยินดีด้วย เขาหวังว่าทั้งอาจารย์และลูกศิษย์แล้วก็ น้องแพทริกก็จะเข้าไปเดบิวต์ได้ ขอบคุณภาษาจีนจากครูนายนะครับ คุณครู น่ารักมากนะครับ ก็คลิปนี้มีมาฝากประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ
对今天的菜式都还满意吗？对，来尝一下这个，好吃吗？很好吃。